ถ้าให้คุณเลือกว่าสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุดในชีวิตสามอย่างคืออะไร คุณมีคำตอบในใจไหมคะ แต่สำหรับดิฉันแล้วหนึ่งในคำตอบก็คือการได้ออกกำลังกายค่ะ เพราะอะไรนะเหรอคะ เพราะว่าหนึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้รู้สึกรักตัวเอง เพราะเรามีเวลาให้กับตัวเอง ทำให้เรามีความสุขที่ได้สนใจดูแลร่างกายจิตใจให้แข็งแรง อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นสมองให้หลั่งฮอร์โมนแห่งความสุข ไม่ว่าจะเป็นโดพามิน เซโรโทนิน เอนโดรฟิน และช่วยให้ร่างกายคงระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความทุกข์และความเครียดได้ สองนะคะ การออกกำลังกายอ่ะมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ขอบคุณตัวเองทุกๆวัน ที่สามารถบริหารและจัดการเวลาได้ โดยเลือกทำสิ่งสำคัญในชีวิตมากขึ้น และลดหรืองดสิ่งที่ไม่สำคัญในชีวิตลง เพื่อให้เราได้มีเวลาดูแลตัวเองค่ะ สาม ช่วยให้การนอนหลับมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ ทำให้เราได้ผ่อนคลายจากปัญหา ความเครียด และความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน และทำให้สมองเข้าสู่โหมด Diffuse Mode ซึ่งทำให้เราสามารถคิดแก้ปัญหางาน ปัญหาชีวิต และปัญหาที่ซับซ้อนได้ ห้า การออกกำลังกายเป็นประจำ ทำให้ช่วยเพิ่มระดับพลังงานในร่างกาย ทำให้เราสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ยิ่งทำให้เรามีความสุข และเพิ่มพลังชีวิตค่ะ เรามาออกกำลังกายกันนะคะ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ